ขอให้ตัวเองป้อนเขาอ่ะได้ปะ
แต่เขาต้องทำงานนะ
งั้นเขาไปช่วยทำงานในครัวได้ปะ
ไม่ได้ มันน่าเกลียด
หืม ตกอับถึงขนาดคว้าเด็กเสิร์ฟมาเป็นแฟนเลยเหรอ โถเอ้ยแกอีแค่เด็กเสิร์ฟ หืม
ทำไมต้องทำขนาดนี้ล่ะคะ
ออม
โถ แฟนใหม่เธอก็แค่เด็กเสิร์ฟ
อืมอร่อยเนาะมื้อเช้าต้องทานเยอะๆนะคะคุณออม
ค่ะคุณปาหนัน
อืมวันนี้ปาหนันตาซ้ายกระตุกสงสัยวันนี้ต้องโชคดีแน่ๆเลย
อยู่แล้วล่ะค่ะคุณปาหนัน ยังไงเราก็ต้องปิดจ็อบนี้ให้ได้อยู่แล้ว ว่าแต่คนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัทเรา ยังมาไม่ถึงเหรอคะคุณปาหนัน
เห็นบอกว่ามาเลทเพราะว่ารถติดน่ะ เออปาหนันขอห้องน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวผู้ถือหุ้นมาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาห้องน้ำ
ได้ค่ะคุณปาหนัน
อ้าวออม
นี่ตัวเองสเต็กไก่หมดแล้ว เอาเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหม
อ้าวงั้นเอาเป็นอะไรก็ได้ขอให้ตัวเองป้อนเขาอ่ะได้ปะ
แต่เขาต้องทำงานนะ
งั้นเขาไปช่วยทำงานในครัวได้ปะ
ไม่ได้ มันน่าเกลียด ตัวเองรอเขาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาไปทำมาให้
โทษนะ ขอนั่งด้วยคนได้ปะ
ออม
ใครเหรอตัวเอง
ใครเหรอตัวเอง ฉันก็คือเจ้าของที่เธอแอบฆ่าไปกินไง
ออมพูดอะไรอ่ะ
อะไรอะตัวเอง
เราเลิกกันมาเกือบปีแล้วนะแล้วไปคบกับเฟิร์นเฟิร์นไม่ได้แย่งของใคร
หืม ตกอับถึงขนาดคว้าเด็กเสิร์ฟมาเป็นแฟนเลยเหรอ โถเอ้ยแกอีแค่เด็กเสิร์ฟ ดีแล้วแหละที่ฉันเลิกกับเธอ ดูจากสารและรูปแล้ว คงจะเช่าห้องอยู่ทั้งคู่อะสิ
โทษนะคะ ทำไมต้องดูถูกกันด้วยล่ะคะ การแต่งกายของเราก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะเป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ
ใช่ก็เพราะอย่างนี้ไงออมเราถึงทนอยู่กับเธอไม่ได้ เฟิร์น ถึงแม้เขาจะแต่งตัวแบบนี้ก็ใช่ว่าเขาจะต้อยต่ำกว่าเธอนะเธอซะอีกแต่งตัวมีราคา แต่ทำตัวไม่มีราคาเลย
หืม ว่าฉันเหรอ หืม
ทำไมต้องทำขนาดนี้ล่ะคะ
ออม
มองหน้าเหรอ มองหน้าฉันไว้ ถ้าไม่แน่จริง อย่าเรียกฉันว่าออมสิน
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะคุณออม อ้าว มาแล้วเหรอคะ รู้จักกันแล้วเหรอคะคุณออม
รู้จัก รู้จักดีเลยล่ะค่ะ เอ๊ะ คุณปาหนันรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคะ นี่คุณจิรายุ คนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัทเราไงล่ะคะ
ตัวเองเขาว่าเรื่องการซื้อหุ้นบริษัทเนี้ยเราหยุดไว้ก่อนดีกว่านะ
ถึงเฟิร์นไม่บอกเราก็ต้องหยุดอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้นะคะ คุณจิรายุ ถึงขั้นตอนการเซ็นสัญญาแล้ว คุณจิรายุจะหยุดกลางคันไม่ได้นะคะ
ได้สิก็มันเงินเราทำไมเราจะหยุดไม่ได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาอย่างนี้ ถ้าปานันไล่ลูกน้องของปานันออก คุณจิรายุจะยอมเซ็นสัญญาตรงนี้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ คุณปาหนันไม่ได้นะคะ
จำไว้นะครับคำดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นที่ออกมาจากปากเรา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราดูตกต่ำดูแย่ไร้ราคาทั้งสิ้น เพราะคนที่มีจิตใจดีงาม เขาจะเห็นอกเห็นใจ และคอยช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ
มือที่คอยไกวแปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอย